สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะสถาบันศิลปวัฒนธรรมเฉลิมพระเกียรติ ได้มีการถ่ายทอด KM นะคะ Knowledge Management การจัดการความรู้สู่องค์กรนะคะ ในเรื่องการสานชะลอมด้วยไม้ไผ่นะคะ โดยมีวิทยากรของบุคลากรของเราเองนะคะ คือ
สนธยาศรีสมปองค่ะ
แล้วก็มีบุคลากรที่ได้รับการถ่ายทอดในวันนี้นะคะ ดังนี้ค่ะ
นางสาวจิดาภาเจริญผลค่ะ นางสาวรัตนาพรวัชิรวงศ์ฤทธิ์ค่ะ นางสาวเกษราพรหมชา นางสาวฟาริดาเจนชัยกิจค่ะ
ค่ะวันนี้นะคะสถาบันศิลปวัฒนธรรมนะคะ ก็จะเกี่ยวกับเรื่องการสานชะลอมด้วยไม้ไผ่นะคะ
อยู่แนวนอนแล้วเราดึงเป็นแนวทะแยงมุมนะคะ หลังจากนั้น พับในเส้นแนวทะแยงมุมนะคะ หลังจากนั้นเราจะนำเส้นแนวตั้งด้านขวามือขึ้นทับเส้นที่เราทะแยงมุมนะคะ พับเสร็จแล้วก็ เรากดมุมให้แน่นทุกด้านนะคะ ปรับมุมให้แน่นทุกด้าน เมื่อแน่นทุกด้านแล้วเราจับต่อขึ้นมาอีกเส้นหนึ่งนะคะ เราจะสอดทางด้านเส้นแนวตั้งด้านขวามือค่ะ แล้วก็ดึงขึ้นทับเส้นที่อยู่ด้านซ้ายในแนวทะแยงมุมนะคะ โอเคค่ะ หลังจากนั้น เราจะนำเส้นในแนวตั้งที่อยู่ด้านซ้ายมือ ขึ้นทับเส้นที่เราใส่ทะแยงมุมนะคะ จับทุกด้านให้เท่ากันค่ะ ปรับมุมนะคะ ปรับมุมที่อยู่ใน จะเป็นลักษณะหกเหลี่ยมด้านเท่าทุกด้านนะคะ ดึงปลายทุกด้านให้เท่ากันค่ะ เราจัดปลายทุกด้านให้เท่ากันนะคะ กดลงไปให้แน่นทุกด้านเพื่อความสวยงามนะคะ เราก็จะเสร็จด้านที่3ของทุกด้านนะคะ ยังเหลืออีกด้านหนึ่งเราจะใส่ด้านที่4ให้ทุกคนหมุนขวาค่ะ หมุนขวา1ครั้ง หยิบตอกมา1เส้นค่ะ เราจะใส่เส้นที่4ด้านที่1นะคะ โดยการที่ยกเส้นที่2ที่3ขึ้นนะคะ แล้วสอดตอกลงไป กดดันลงไปให้แน่นค่ะ ยกเส้นสุดท้ายขึ้นพับนะคะ
ถามทำเป็นถาม
เราจะมีขัดต่อกันหนึ่งคู่ค่ะ ยกเส้นล่างขึ้นพับเส้นบน
แล้วก็มีอันนี้ด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะ ยกขึ้นพับยกขึ้นพับให้ทั้งหมด
เป็นเส้นนี้ใช่ไหมคะ
แล้วกดให้แน่นทุกด้าน โอเคค่ะ สวยค่ะ ต่อไปเราจะใส่เส้นที่4ด้านที่2นะคะ หมุนขวา1ครั้งค่ะ เราจับต่อขึ้นมา1เส้นนะคะ เราจะใส่เส้นที่4ด้านที่2ให้ยกเส้นที่2ที่3ขึ้นค่ะ แล้วสอดตอกลง ยกเส้นก่อนสุดท้ายขึ้นทับ ไม่ใช่เส้นสุดท้ายนะคะ ขอเป็นก่อนสุดท้าย ขึ้นทับ ใช่ค่ะ แล้วก็จะขัดหนึ่งคู่นะคะ เอาเส้นล่าง อันนี้ก็คือจะเป็นฐานชะลอมที่อยู่ด้านล่างนะคะ ต่อไปเราจะทำตัวที่เป็นยกฐานขึ้นนะคะ ให้ทุกคนเอาดินสอ mark จุดค่ะ mark ว่า หกเหลี่ยมด้านเข้าคือ ว่าเส้นที่อยู่ด้านในนะคะ เป็นหกเหลี่ยมด้านเข้า เวลาเราสานขึ้นเราจะได้สังเกตง่ายค่ะ เป็นหกเหลี่ยมด้านเข้าด้านในนะคะ ใช่ สวยค่ะ คราวนี้ให้ทุกคน จับคู่เริ่มจากคู่ไหนก่อนก็ได้นะคะ แล้วเขียนตัวเลขค่ะ หนึ่งคู่เขียนเป็น1นะคะ 1คู่ เขียนไปจนรอบวงสี่เหลี่ยม เอ้ยขอโทษค่ะ รอบวงหกเหลี่ยมนะคะ เมื่อครบทุกด้านก็จะได้ทั้งหมด 12 คู่นะคะ 5 6 7 8 9 10 11 12 เมื่อครบรอบวงหกเหลี่ยมก็จะได้ทั้งหมด 12 คู่ค่ะ12 คู่ค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12ถูกค่ะ นะคะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12ถูกต้องค่ะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12ถูกต้องค่ะ เมื่อเราได้12ปุ๊บนะคะ ให้เรายกขึ้นทีละคู่นะคะ เพื่อจะทำเป็นในลักษณะแกนแนวตั้งของชะลอมค่ะ ให้จับทีละคู่แต่ยกขึ้นค่อยๆนะคะ ระวัง พอดีตอกมันบอบบางระวังตอกจะหักนะคะ ก็ยกขึ้นทีละคู่ ดันโดยใช้นิ้วชี้ดันขึ้นค่อยๆนะคะ จับทีละคู่ค่ะ ดันขึ้นมา จนครบทั้งหมดนะคะ ดันขึ้นมาเพื่อจะให้ตั้งแกนในแนวตั้งนะคะ ให้เรากดชะลอมลงไปแน่นๆนะคะ ค่ะคู่ที่สอง เนี่ยค่ะคู่ที่สองเลยค่ะ ลงเส้นนี้ค่ะ ใช่ค่ะเอาเส้นที่สี่ไปถัดเอาเส้นที่สามด้านหน้า ให้เป็นลักษณะเหมือนตัวคูณ ปุ๊บ ก็จะลงเส้นที่สี่ค่ะ ใช่ เส้นที่ห้าก็ไปรอเลยค่ะเส้นที่ห้า มันจะจับเป็นคู่กันใช่ค่ะแล้วก็ลงเส้นที่ห้า ตัวนี้จะเป็นเส้นเดินนะคะเส้นที่หกก็จะมารอ ถัดไปด้านหน้า จับปลายขึ้นมาหน่อยก็ได้โอเค ปุ๊บก็จะลงเส้นนี้เส้นนี้ค่ะเส้นที่หก ค่ะ คู่ที่เจ็ดก็จะมารอทับ ข้างหน้า เราต้องบีบหน่อยเพื่อความแบบเดี๋ยวชะลอมจะไม่เท่ากันโอเค ลงเส้นที่เจ็ดเส้นที่แปดก็มารอทับ เราสานแบบนี้พอถึงจุดเริ่มต้นนะคะ เราก็สานต่อไปเพื่อที่เราจะซ่อนตอกไว้นะคะ ก็จะเสร็จชั้นที่1นะคะ ตอก เดี๋ยวนะคะขอแอบเส้นนี้ก่อน เอาเส้นนี้แอบข้างใน โอเคแม่เราสานมาต่อยังไม่จบ แล้วก็ พอถึงเส้นที่12แล้วก็สานต่อ ลบเส้นนี้ค่ะลบข้างล่าง โอเคค่ะ แล้วก็สานต่อไปค่ะ สานไปก่อนไม่เป็นไร
อืม มีเข้ามา
ค่ะ แล้วก็นี่ค่ะ เดี๋ยวขัดง่ายเป็นแบบ ขออีกทีหนึ่งขอกับคู่นี้ ใช่ ขอกับคู่นี้มาขัดแล้วเดี๋ยวค่อยขัดคืน ปึ๊บ ขัดคืนค่ะปล่อยเส้น ลงกันไปค่ะได้ละ ต่อเลย เราก็จะซ่อนตอกที่เราเป็นจุดเริ่มต้น คราวนี้จะมีด้านในอีกเส้นหนึ่งค่ะ
อันนี้ใช่ไหม
ด้านในเมื่อกี้
ชื่อ
นี่ด้านในฝั่งนี้ค่ะหนูก็ ซ่อนต่อไป
ทำจากข้างใน
อ้าออกเลยค่ะ
อ๋อหลบข้างใน
คือเส้นนี้เราต้องการจะมาแอบเส้นนี้ขออ้าอันนี้หน่อยปึ๊บ แล้วเราก็ขัดคืนเหมือนเดิม เสร็จ หยิบนะ นี่ข้างนี้หน่อย เราก็จะเสร็จด้านที่หนึ่งนะคะ
ต้อง ต้องซ่อนอันนี้ก่อน
ซ่อนอันนี้อันนี้เข้ามา เอาโชว์ แล้วก็จะเสร็จฐานชั้นที่หนึ่งนะคะ จัดระเบียบให้สม ด้านนี้ได้เลย ค่ะ ซ่อนเข้าไปค่ะ
อันนี้เดี๋ยว
นี่เราก็ขัดซ่อนไป เอาก็โชว์เราก็จะเสร็จฐานชะลอมชั้นที่หนึ่งนะคะหนูสุด มีความละเอียด สักครู่นะคะขอสานต่อ โชว์ฐานค่ะ ฐานก็จะเป็นลักษณะเป็นหกเหลี่ยมด้านเท่าทุกด้านนะคะ จะเรียกว่าเป็นลักษณะเป็นตาเฉลียวค่ะ เรียกว่าตาเฉลียว ก็คือเป็น หกเหลี่ยมด้านเท่าทุกด้าน ขั้นต่อไปนะคะ ให้ทุกคนหยิบต่อขึ้นมาอีกหนึ่งเส้นค่ะ เราจะขึ้น แกนกลางชั้นที่2นะคะ เราจับคู่ใดก็ได้ขึ้นมาหนึ่งคู่นะคะ อันนี้ขอเหลือไว้หนึ่งครึ่ง สวยงามค่ะ นี่นะคะจะเป็นชั้นที่2ถ้าเราจัดช่วงนี้เท่ากันนะคะชะลอมทั้งใบเนี่ยค่ะ ก็จะมีความเท่ากันทุกด้านค่ะ เดี๋ยวต่อไปเราจะเริ่มชั้นที่3ต่อนะคะ เราเริ่มสานจากด้านนอกเหมือนเดิมค่ะ จับเส้นจับต่อขึ้นมาหนึ่งเส้นนะคะ เราจับเริ่มจากคู่ใดก่อนก็ได้ค่ะ ถัดไปเส้น อยู่ด้านหน้าเส้นหนึ่งอยู่ด้านหลังเส้นหนึ่งนะคะ แล้วเราก็สานพับไปค่ะ อยู่ด้านหน้าเส้นหนึ่งด้านล่างเส้นหนึ่งค่ะ ขัดไปเรื่อยๆ กดให้แน่นนะคะ ทุกด้านค่ะ สานไปด้วยแล้วก็กดให้แน่นลงไปด้วยนะคะ ชั้นที่3ก็จะมีความเท่ากันทุกด้าน ต่อไปเราจะสานชั้นที่4นะคะ เราจับต่อขึ้นมาหนึ่งเส้นค่ะ เราเริ่มจากคู่ใดก่อนก็ได้นะคะ ถัดไป เว้นตอกไว้เหมือนเดิมนะคะ เส้นด้านหน้าถัดมาด้านหน้าอีกเส้นหนึ่งอยู่ด้านหลังนะคะ แล้วเราก็สานไป ต้องกดให้แน่นทุกมุมทุกด้านนะคะ ต่อไปค่ะ พับด้านเส้นด้านบนกับเส้นด้านล่างนะคะ จนตลอดรอบ 12 คู่นะคะ กดให้แน่นด้วยนะคะ เมื่อสานไปแล้วก็จะมาเจอจุดเริ่มต้นนะคะ ให้สานต่อไปนะคะ เพื่อเราจะทำให้ชะลอมมีความแน่นขึ้น ก็คือ เราจะซ่อนตอกที่เราทำในจุดเริ่มต้นนะคะ สานต่อไปค่ะ พับเส้นเดิม แล้วก็ยกสายต่อไปเรื่อยๆนะคะ เพื่อให้ชะลอมมีความแน่นขึ้น หลังจากนั้นเราก็ตัดส่วนที่เหลือทิ้งออกนะคะ แล้วก็สอดเข้าไปในเส้นที่เราสานอยู่นะคะ นี่ค่ะ ถ้ามันแตกเราก็ตัดทิ้งเลยก็ได้ ทำให้ดูรายละเอียดว่าเราจะเก็บงานยังไงบ้าง สุดท้ายแล้วก็มาสองขาเรื่อยๆแล้วขาเราต้องดึงให้แน่นนะคะ มันจะได้เข้ากันทุกด้าน พอมาเจอจุดเริ่มต้นใช่ไหมคะ เราก็จะสานต่อเพื่อเราจะแตก ต่อให้มันมีความแน่น เส้นนี้จะอยู่ด้านในนะคะ เส้นอยู่ด้านนอก เส้นนี้สอดเข้าไปด้านใน เราสานเส้นเดียวก่อนเส้นในเราจะไม่นั่นก่อนนะ นี่ค่ะ ดึง โอเคค่ะอย่างนี้นะคะ นี่ค่ะ เส้นหนึ่งจะอยู่ด้านนอก เส้นหนึ่งจะอยู่ด้านใน อันนี้เราไขว้ผิดนะคะเราต้องไขว้กลับกัน อย่างนี้ค่ะ นี่ค่ะ โอเค อันนี้คลุมผิดคลุมใหม่ไขว้ใหม่ อันนี้คลุมใหม่ค่ะสลับยกขึ้น โอเคถูกต้องไปเลย ขออนุญาต ไม่ผิดแล้วเราก็จะไป ไม่ได้เพราะมันจะไม่ลงล็อก นี่ค่ะเสร็จแล้ว จุดเริ่มต้นกับจุดที่มาบรรจบกันมันก็จะดูยากหน่อยนึงนะคะเราก็จะค่อยๆสานต่อไปเรื่อยๆเพราะว่าเราต้องยกเส้นเดิมที่เราสานไว้ก่อนใช่ไหมคะ เราก็จะยก เพื่อจะทับเส้น ให้มันมีความแน่นค่ะ ส่วนที่เหลือเราก็จะตัดออกทิ้งนะคะเพื่อเป็นการแอบต่อให้มันมีความสวยงามนะคะ อีกด้านหนึ่งเราก็สานด้านในค่ะ คือเราผ่านคู่ไหนใช่ไหมคะเราก็แกะออกก่อนแล้วเราก็ทับเส้นเดิมอยู่ด้านในค่ะ กดลงไป เราอาจจะตัดปลายนิดนึงก็ได้
อันนี้ใช่
เพื่อจะได้ ใส่ง่าย เนี่ยค่ะสอดไปปุ๊บแล้วเราก็กัดกลับที่เดิม ค่ะ เราก็จะเสร็จคราวนี้เราก็ ตกแต่งดูรายละเอียดดูช่องว่างนะคะ จุดเริ่มต้นกับจุดที่เราจบเราก็เก็บรายละเอียดให้เพื่อความสวยงาม สุดท้ายเราก็จะได้ชลอมสำหรับใส่ของเป็นของขวัญของฝาก ในโอกาสต่างๆได้นะคะ ให้ทุกคนรวบปลายได้ค่ะรวบปลายเพื่อที่จะแบบ ใส่ของหรือผูกโบได้ค่ะ รวบปลายนะคะ
นะคะ
เราก็จะได้เป็นชลอมค่ะใส่ของ
ตอนนี้นะคะ ในการถ่ายทอดในการสานชะลอมไม้ไผ่นะคะของสถาบันศิลปวัฒนธรรมนะคะก็ได้สำเร็จแล้วนะคะของแต่ละท่านนะคะซูมดูนะคะก็คือ ได้ คนละ1ชะลอมแล้วนะคะ ชะลอมนะคะสามารถใส่ของแล้วก็บรรจุของต่างๆได้นะคะเดี๋ยวเราจะลองให้ทุกท่านบรรจุของใส่ไปในชะลอมของแต่ละท่านนะคะ
เราจะใส่ของลงในชะลอมนะคะ เพื่อเป็นของฝากค่ะ ใส่ผลไม้หรือใส่ของแห้งก็ได้นะคะ นี่เราก็จะใส่ผลไม้ใส่มะม่วง
แล้วทำให้ มีการตกแต่งนะคะ การวางของแต่ละท่านนะคะ มีทั้งผลไม้นะคะ จริงๆชะลอมนะคะ สามารถที่จะใส่ของที่ระลึกนะคะ แล้วก็ทั้งของแห้งของสดนะคะ ก็สามารถใส่ได้นะคะ เพื่อเป็นของขวัญของกำนัลของที่ระลึกให้ได้ในโอกาสต่างๆ ได้เลยนะคะ
ใส่เลยค่ะ นี่ไง เราก็ผูกโบนะคะ เมื่อเสร็จแล้วเราก็ตกแต่งนะคะ อย่าง เราอาจจะตัดปลายชะลอมนิดนึงนะคะ เพื่อตกแต่งให้มีความเข้ากันมีความสวยงามค่ะ เสร็จแล้วค่ะ เราก็ได้เป็นชะลอมสวยงามนะคะ ใส่ของขวัญของฝาก
เดี๋ยวผูกโบเสร็จแล้วไปยืนข้างๆวิทยากรได้เลยนะคะ ถือชะลอมของตนเองด้วยนะคะ สถาบันศิลปวัฒนธรรมนะคะ ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังในครั้งนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ